สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 3 ค่ะ กับช่วงของ Entertain News ค่ะวันนี้
Entertain News ค่ะ
Entertain News ของเราค่ะ มีความเคลื่อนไหวของคนในวงการฮอลลีวูดแล้วก็เอเชียมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ในวงการฮอลลีวูดกันดีกว่าค่ะ กับข่าวของสาวคนนี้ค่ะบียอนเซ่ค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้เราเคยให้สัมภาษณ์นะคะหรือให้ข่าวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่เธอเนี่ยนะคะ แยกกันอยู่นะคะกับนะคะ JC นะคะของเธอไปเป็นที่เรียบร้อย แต่วันนี้ดูเหมือนว่านะคะข่าวนั้นจะเป็นจริงเสร็จแล้วค่ะ แล้วฉุนหนักไปกว่าเดิมค่ะ เมื่อมีข่าวออกมาว่านะคะ เธอกำลังคิดที่จะหย่ากับสามีของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ
ในวันนี้นะคะเว็บไซต์ของสยามดาราลงแบบนี้เลยค่ะว่า ฉุนผัวไก่แจ้นอกใจบียอนเซ่คิดหย่าค่ะ
อือฮึ
ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะสำหรับ JC นะคะศิลปินระดับโลกกับ Beyoncé Knowles นักร้องสาวคนดังนะคะซึ่งถึงแม้ว่ามันจะมีท่าทีว่าทุกอย่างกำลังจะเป็นไปในทางที่ดีทิศทางที่มันจะดีขึ้น แต่ข่าวเรื่องที่ฝ่ายชายนอกใจนะคะตอนนี้นะคะมันกลับส่งผลกระทบร้ายแรงมากๆ เพราะฝ่ายสาวค่ะ เริ่มทนพฤติกรรมไม่ไหวถึงขั้นคิดที่อยากจะขอหย่าเสียแล้วค่ะ เขาบอกว่าอย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่าความรักของบียอนเซ่กับ JC มีสัญญาณไม่ดีมาตั้งแต่นับที่โซแรงน้องสาวคนสวยของบียอนเซ่เนี่ยเข้าไปทุบตีพี่ชายนะคะหรือพี่เขยของตัวเองนะคะอย่างไม่ยั้งแบบไม่เป็นปี่เป็นขลุ่ยนะคะ
ค่ะ
ที่ลิฟต์นะคะ ระหว่างที่ 3 คนกำลังขึ้นนะ หลังจากจบงานเมทกาล่านะคะในมหานครนิวยอร์กเมื่อวันจันทร์ที่ 5 นะคะ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีข่าวลือว่าสาเหตุที่ทำให้โซแลงเนี่ยไม่พอใจพี่เขยคนนี้อย่างแรงนั่นก็คือเขานอกใจพี่สาวของเธอ
เออด้วยความที่รักพี่มากไงทำพี่สาวตัวเองเสียใจไงก็เลยแบบบางทีแบบ
ใช่ ไม่ทันคิด
ขาดสติคือแบบเข้าไปทุบตีเลย
ทุบเลยในลิฟต์เลย โดยมีกล้องวงจรปิดของทางโรงแรมเนี่ยเก็บภาพบันทึกนั้นได้
อืม
คือต่อยแบบไม่ยั้งเลยนะ
ค่ะ เออ
จริงๆเห็นตัวเล็กเนี้ยต่อยไม่ยั้งเลยนะ
คือเธอ เหมือนแบบเธอทำพี่ฉันเสียใจนะอะไรอย่างเงี้ยโมโห
ใช่ใช่นะจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเขาเลยบอกนะคะว่านะคะโกรธมากๆเลยที่เจซีเนี่ยนอกใจพี่สาวของเขาเนี่ยนะคะไปจูจีกับลาเชลรอยดีไซเนอร์สาวชื่อดัง ซึ่งตอนนี้บียอนเซ่ก็ไม่ขอทนอีกต่อไปแล้ว และแหล่งข่าวใกล้ชิดนะคะได้เปิดเผยกับ InTouch ค่ะ นิตยสารบันเทิงเล่มดังบอกว่า เธอได้ยินทุกๆข่าวลือเกี่ยวกับที่เจนะคะไปจีบสาวคนอื่นๆ คนแล้วคนเล่าจนกระทั่งล่าสุดกับลาเชลลอยดีไซเนอร์สาวชื่อดังนะคะ และตัวของบียอนเซ่เองเธอเริ่มทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว กับความรักของเขามันถึงตอนอวสานเสียแล้วค่ะ เขาไปดื่มแชมเปญร่วมกับทีมงานและเพื่อนๆ รวมถึงสาวๆที่หิ้วมาจากหลังเวที
อืม โอ้ย
เหนื่อยใจ
นะ
มากนะเขาบอกว่าบียอนเซ่เนี่ยเดือดแบบว่าเลือดพุ่งพล่านสุดๆ ตอนที่เห็นสาวผมบลอนด์สุดสะอึม
เป็นใครใครก็ต้องเดือด
เอาอาวุธเด็ดของเธอไปถูไถ
เออ
เข้ากับหน้าอกของเจซีสามีสุดที่รัก แถมเขายังกระซิบกระซาบกับหล่อนอย่างเบามันใส่หูของเธอด้วย
ค่ะ โอ้ย
นึกถึงภาพ
คือแบบจินตนาการไปแล้ว
จินตนาการเมื่อนาบียอนเซ่เดินเข้าไปปุ๊บในปาร์ตี้เห็นสาวผมบลอนด์
เจอพอดี เออ
เอานะคะอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดของเธอไปถูไถที่หน้าอกของเจซี
ค่ะ เอออันนี้ส่วนไหนไม่รู้นะคิดกันเอาเอง
แถมยังกระซิบกระซาบต่อหัวเราะกันต่อหน้าเธอโดยไม่สนใจว่าเธอยืนอยู่ตรงนั้น
คือบางทีอาจจะไม่เห็นหรืออาจจะเห็นแล้วแกล้งทำอันนี้ก็เป็นได้
ไม่รู้
นะ
นะคะเขาบอกว่าถึงแม้หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นทั้งคู่เนี่ยจะควงแขนกันไปดูบาสเกตบอลด้วยกันเพื่อสยบข่าวรักร้าวแล้วก็ตามนะคะ ก็ยังมีการยืนยันอย่างดีว่าความรักเนี่ยยังแน่นแฟ้นสุดๆ แต่ความรักของพวกเขามันไม่ได้สวยหรูเหมือนโปรยด้วยดอกกุหลาบอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่วงในคนใกล้ชิดระบุอีกครั้งหนึ่งว่า เธอกับเจมีปากเสียงกันอย่างหนัก จนถึงขั้นที่เขาเนี่ยถึงขั้นเดินหนีแบบหัวฟัดหัวเหวี่ยง
อืม
แล้วพวกเขาก็ทะเลาะกันทุกเรื่อง คือไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรแค่เรื่องกินกาแฟก็ทะเลาะกันได้
ก็เป็นว่าทะเลาะหมด เออ
จริงๆ คนที่มันมีชนะติดหลังเนี่ยนะ
ค่ะ
เอ่ยปากขึ้นมาเรื่องอะไร
อะไรก็ผิดอ้าว
ผิดจริงๆหายใจต่อหน้ายังผิดอ่ะ
กระดิกไปทางไหนก็ผิดแล้ว ก็ยังผิด <laughs> หายใจผิดจังหวะก็ผิด
ก็ผิดจริงนะคะเขาบอกว่าแต่การนอกใจนะและความหึงหวงเป็นประเด็นหลักอยู่เสมอของบียอนเซ่ความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยมันระเบิดได้ง่ายๆมากๆเลยนะคะแหล่งข่าววงในบอกนะคะแล้วเขาบอกว่าที่จริงก่อนหน้านี้รายงานข่าวยังบอกว่าพวกเขาเนี่ยพยายามขอคำปรึกษากันผ่านสกายตอนไปออกทัวร์คอนเสิร์ต
เออ
On the Run และพยายามที่จะประสานรักร้าวนะคะให้ติดแนบแน่นเหมือนเดิมแต่มันกลับสายเกินไปความรักของพวกเขาดูถูกดูดออกไปจนเกลี้ยงฉันคิดว่าเธอพร้อมจะยกเลิกชีวิตคู่ของเขาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว นี่เดือนอะไรแล้ว
พฤษภามิถุนากรกฎา
มิถุนากรกฎาผ่านมา2 เดือนแล้ว
2 เดือน
รอดูกันต่อไปแต่แหล่งในวงในยังบอกอีกด้วยว่านะคะบียอนเซ่เนี่ยยังให้โอกาสกับเจอีกครั้งตอนนี้มันคงเลี่ยงการหย่าได้แล้วและการเป็นตัวเลือกเดียวของบียอนเซ่ด้วยซ้ำไป
เออ
คือพูดง่ายๆใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
อือหือ
ซ้ำๆซากๆกับเรื่องราว เก่าๆ
ก็ต้องเบื่อหน่ายอ่ะ
จริง
คือเกิดแล้วเกิดอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่ายังเป็นเหมือนเดิมอยู่
ใช่ ใช่แล้วก็ให้อภัยแล้วให้อภัยอีกเธอก็ยังทำอีก
ก็ยังทำ อือฮึ
แหมถ้าเป็นฉันนะอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น สาวผมบลอนด์เหรอจ๊ะเอาอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไปถูไถ
เอา
เป็นฉันนี่จะไม่รู้จะเหนือคำบรรยายอะไร
อาจจะไม่ได้มีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้นะ
นะเอาไม่เป็นไรก็รอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะคะ ว่าสรุปแล้วนะคะบียอนเซ่เนี่ยนะคะยังจะให้โอกาสสามีสุดที่รักอยู่ไหม หรือว่างานนี้นะคะเจซีจะต้องเดินคอตกนะคะ
อือฮึ
ไปสำนักทนายความเพื่อเซ็นใบหย่า
ค่ะ
ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คู่รักอีกหนึ่งคู่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
กับมีล่าคูนิชกับแอชตันคูเชอร์สองดาราดังฮอลลีวูดค่ะ ที่ทั้งคู่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่กินเนี่ยกันมาก็เรียกได้ว่าไม่มีเรื่องทะเลาะอะไรกันเลย แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ มีเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้วค่ะสำหรับคู่ของมีล่าคูนิชกับแอชตันคูเชอร์หลังจากที่มีข่าวลือไม่สู้ดีออกมานักว่าพวกเขาเนี่ยนะคะมีปัญหาทะเลาะกันอย่างรุนแรงมากๆ
อืม
ถึงขั้นทำให้มีวี่แววว่าจะไม่มีการจัดงานแต่งงานเนี่ยเกิดขึ้น แล้วมีล่าเนี่ยนะก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจ
อืม
แถมต้นตอทั้งคู่เนี่ยที่จะยกเลิกงานแต่งงานเนี่ยมาจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง เมื่อฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะยืนกรานว่าไม่ให้คุชเชอร์บินไปดูฟุตบอลโลก 2014 ที่บราซิลในช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
เออนะแต่ละเรื่องของเขาเนี่ยนะบางที <laughs> มันก็เล็กน้อย
คือแบบแค่สามี ขอไปดูบอลโลกถึงขั้นเธอบอกว่าเอาตั๋วไปขายเลย
เออ
เพราะว่ายังไงฉันก็ไม่ให้เธอบินไปดูแน่ๆ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าใครบอกว่าหนุ่มโสดหรือหนุ่มที่ใกล้กำลังจะแต่งงานจะสละโสดเนี่ยนะคะ ถ้าไปประเทศบราซิล เธอนึกถึงสาวบราซิลสิคะ
ผิวสีแทนๆสะ
ผิวสีแทนในตาคม
โพกนะ
สะโพกทอร์นาโด แล้วเต้นอันเนี้ย
ใครจะปล่อยให้สามีไปเนาะสำหรับคูนิสกับคูเชอร์เนี่ยนะคะ
ลองคิดดู นะ <laughs> เออ
คบกันด้วยดีมาตลอดตั้งแต่ฝ่ายชายเนี่ยหย่ากับเดมี่มัวภรรยารุ่นพี่ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ดำเนินการใช้ชีวิตเนี่ยไปด้วยดีและที่สำคัญตอนนี้เนี่ยคูนิสตั้งท้องทายาทคนแรกของพวกเขาอยู่ด้วย นี่ก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ว่าคูนิสเนี่ยไม่อยากให้คูเชอร์ไปดูบอลโลกก็เป็นได้
เอออาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคนท้องไงคุณน้องอยากจะให้สามีเนี่ยอยู่บ้าน
คอยดูแลคอยเอาใจอะไรอย่างนี้
ใช่ฉันอยากจะกินนู่นนะฉันอยากจะทำนี่นะฉันอยากจะไปนู่น
เอาให้ฉันหน่อย
อะไรประมาณแบบนี้เข้าใจ
เขา ถูกต้องค่ะ เขาก็เลยบอกว่าบางทีเนี่ยอาจเป็นเหตุผลที่นำมาสู่ข่าวทะเลาะกันเรื่องฟุตบอลโลกที่ประเทศบราซิล
ค่ะ
เมื่อคุณเชอร์บอกว่าที่เมียของเขาว่าอยากจะไปดูบอลโลกแดนแซมบ้าทำให้คูนิสเนี่ยเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก และยืนยันว่ายังไงก็ไม่ให้ไปเด็ดขาดหัวเด็ดเท้าขาดฉันก็ไม่ให้เธอไปดูบอลเธอบอกเขาว่าทางที่ดีเนี่ยนะเอาตั๋วไปขายจะดีกว่าไม่ต้องไปเพราะไม่มีทางที่เธอเดี๋ยวจะให้เขาไปอย่างแน่นอน
เออ เออ
เขาแทบไม่อยากเชื่อเธอเลยว่าจะห้ามไม่ให้เขาไปมีส่วนร่วมกับมหกรรมกีฬาที่ 4 ปีเดี๋ยวมีแค่เพียงครั้งเดียวได้ยังไง ดังนั้นเนี่ยนะคะแอชตันเลยบอกมีล่าว่าเขาเบื่อกับการที่มีชีวิต
เออ
ที่เธอเนี่ยจะต้องคอยมาบงการชีวิตฉันห้ามนู่นห้ามนี่ บังคับให้ทำโน่นแล้วก็ทำนี่เบื่อมากแล้วก็เบื่อเต็มที่แล้วด้วย
เออ
แหล่งข่าวเนี่ยนะกล่าวพร้อมเสริมต่อไปว่าคูนิสเนี่ยตกใจกับปฏิกิริยาของคุชเชอร์มาก มีล่าเนี่ยไม่คิดว่าแอชตันจะมีปฏิกิริยาตอบโต้รุนแรงแบบนี้ หลังจากที่เธอเนี่ยเพียงแค่ไม่ให้เขาไปดูบอลโลกที่บราซิล
แต่บางทีนะเรื่องบางเรื่องนะผู้ชาย อันนี้เรามองในมุมกลับกันนะคะมองแบบเป็นกลางว่าโอเค
อือฮึ
ถ้ามองในฝั่งของนะคะตัวคูนิสเองนะคะลีน่าคูนิสเนี่ยเธอก็อยากจะให้สามีเนี่ยเธออยู่ดูแล เพราะว่าเธอเนี่ยยังท้องอ่อนอยู่ อาจจะแบบว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะเดินเหินไปอาจจะไม่สะดวก
ใช่แล้วค่ะ เกิดแบบเอ้ยมีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยใครจะมาคอยช่วย
อะไรมาแบบนี้อันนี้เราเข้าใจในมุมของฝ่ายหญิงส่วนฝ่ายชายก็บอกว่าเฮ้ย4
อือฮึ
ปีเนี่ยมันมีแค่ครั้งเดียวนะฟุตบอลโลกให้ฉันไปเถอะฉันอยากจะไปสังสรรค์กับเพื่อนๆอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ใช้ชีวิตของหนุ่มโสดแล้ว
เออ เออ ใช่ เพราะว่าเธอก็จะแต่งงานกันอยู่แล้ว
แต่อย่างที่บอกไป ก็เข้าใจเหตุผลทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าจะล่มเพราะไอ้ฟุตบอลโลกเนี่ย
นะมันก็ไม่ใช่เรื่องนะเอาเป็นว่านะเอาส่งใจไปให้ช่วยนะคะทั้งคู่ก็แล้วกันนะคะอย่าเลิกลากันเลยนะเพราะว่า
เออ ใช่
อย่างที่บอกไปว่าทางคุณนิสเองกำลังมีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้อง
มีทายาทคนแรกด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่
ด้วยเหตุนี้เองค่ะสำหรับไอ้บอลโลกที่บราซิลด้วยนะคะ
ค่ะ
เลยมีกระแสบางที
ค่ะ
เลยมีกระแสเรื่องโครงการจัดงานแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยอาจถูกชะลอออกไป แต่มีการสอบถามนะคะไปยังอีกแหล่งข่าวหนึ่งซึ่งอีกแหล่งข่าวหนึ่งเนี่ยได้ยืนยันเลยว่าไม่ได้มีเรื่องราวดราม่าใด ๆ เกิดขึ้นกับพวกเขาทั้งคู่ และข่าวแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าสตาร์เนี่ยนะคะเป็นนิตยสารเล่มหนึ่งนั่งเทียนเขียนข่าวขึ้นมาเอง โดยจับประเด็นเพียงแค่คุชเชอร์เนี่ยบินไปดูฟุตบอลโลกที่ทวีปอเมริกาใต้ โดยทิ้งให้เมียท้องแก่อยู่ตามลำพัง แต่ความจริงเนี่ยนะคะคูนิสไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นเลยด้วย
อ่ะก็เรียกว่าก็ฟังหูไว้หูกันแล้วกันนะคะบางทีเนี่ยเสพข่าวอะไรจากเราไปอย่าบอกว่าหุยฟังเราสองคนแล้วต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อือหือ เฮ้ย
ฟังหูไว้หู
อย่าเชื่อหมดเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราก็แบบ
เราก็หยิบมาจาก
เอามาจากอีกแหล่งข่าวหนึ่ง
ใช่นะคะเขาก็บอกมาเหมือนกันว่าอีกแหล่งข่าวหนึ่งก็บอกว่าอันนั้นเป็นความจริงเลยที่คุณเชอร์บินไปนะคะแล้วทางภรรยาสาวเนี่ยที่ท้องแก่เนี่ยจะโกรธหัวฟาดหัวเหวี่ยงอันนี้ก็ไม่ใช่อย่างที่บอกไปนะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะคะฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมแล้วก็รับฟัง
เออ อือหือ ถูกต้องค่ะ ในการรับฟังรับชมใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ